สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราพยากรณ์โดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย และก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทำการเช็ค หรือยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายน นับตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะให้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของตัวคุณนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ได้ทำการโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ในขณะนี้ค่ะ ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตา และดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เมื่อทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นหมายความว่าในระยะนี้คุณอาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องคิด หรืออาจจะเจอกับสิ่งที่ท้าทายสิ่งที่ไม่ถนัด และชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความมุ่งมั่น มีความพยายาม อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จและราบรื่น เพราะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิด ก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองด้วยค่ะก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องกระทำด้วยความละเอียดรอบคอบ อย่าเร่งรีบจนเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณช้าจนไม่ได้พัฒนาตัวเองนะคะ เพราะการที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำอะไรที่ช้าจนเกินไป ก็อาจจะทำให้คุณเสียโอกาสบางอย่างไปได้เช่นเดียวกัน ในระยะครึ่งเดือนหลังนี้จะมีดวงดาวโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนการงานค่ะซึ่งส่งผลดีต่อด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้าง ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีบทบาท มีภารกิจหน้าที่ที่หลากหลาย ไม่ซ้ำเดิมกับที่เคยทำมา ได้ลองทำหน้าที่ใหม่ๆ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้พิสูจน์ฝีมือของตัวคุณเองด้วยค่ะสมัยมองว่าใช้จังหวะนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ผู้คนรอบข้างได้เห็นถึงศักยภาพ ได้เห็นถึงความสามารถของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองและโชคลาภได้โคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดี และดาวพระพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวแห่งปาก ดาวแห่งการเจรจาติดต่อสื่อสาร ดาวแห่งการประชาสัมพันธ์ค่ะเมื่อดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีตรงนี้ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์พยายามใช้คำพูดดีๆ พยายามพัฒนาตัวเอง พยายามอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าแสดงความมีอีโก้สูงมากจนเกินไป ก็จะทำให้ผู้คนรอบข้าง เมตตา เอ็นดู และรักใคร่ในตัวคุณ รวมไปถึงการวางเนื้อวางตัวที่ดี บุคลิกภาพที่ดี และมีคำพูดที่ดีนี้ จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถทำอะไรหลายอย่างได้ดีมากขึ้นค่ะ ในระยะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ คุณจะรู้ว่าใครหวังดีหรือไม่หวังดีกับตัวคุณ คุณพอจะมองออกหรือเดาสถานการณ์ได้ ว่าสถานการณ์นี้ควรจะรับมืออย่างไร ควรจะจัดการอย่างไร หรือคนคนนี้มาดีหรือมาร้ายอย่างไร ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีเซนส์มีลางสังหรณ์เลยทีเดียวนะคะและเซนส์ลางสังหรณ์นี้สามารถที่จะนำมาใช้ในการตัดสินใจสิ่งสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะข่าวดีของคุณก็คือในระยะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ยิ่งขยันก็ยิ่งสำเร็จ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ยิ่งมองเห็นลู่ทางต่างๆมากขึ้นเป็นช่วงดีๆที่จะมีโอกาสและจังหวะต่างๆเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนผลักดันดวงชะตาของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ไปรู้เคล็ดลับอะไรบางอย่าง หรือได้องค์ความรู้ใหม่ๆ หรืออาจจะเห็นลู่ทางในการพัฒนาชีวิต พัฒนางานของตัวเอง และนำมาซึ่งลาภผลผลประโยชน์ทางการเงินให้กับคุณได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนที่มีความใจร้อนอยู่ภายในนะคะ เวลาหยิบจับทำอะไรก็อยากจะเห็นผลลัพธ์ในสิ่งสิ่งนั้นเร็ว อยากจะมีความสำเร็จเร็วนะคะ ลักษณะนี้อาจจะทำให้คุณเกิดความผิดพลาดได้ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาค่ะ ขอให้คุณนึกเสียว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เวลากับมันค่ะข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะปักหลังนี้คือคุณมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมท งานใดที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนงานระบบหรืองานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ข้อเสียของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นก็คือเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความหัวดื้อหัวรั้นค่ะ ใครเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟังหรือไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยทำตามสักเท่าไหร่นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องพยายามรับฟังความคิดความเห็นของคนรอบข้างให้มากขึ้น อะไรที่ดีก็รับไว้ อะไรที่ไม่เหมาะกับคุณ คุณก็ลองพิจารณาดู แต่อย่าเพิ่งตัดความคิดความเห็นจากคนรอบข้างทิ้งไป นะคะก็อยากจะให้ฟังนี่คือคำแนะนำที่สมัยก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ล้วงรู้ความลับอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณตกใจหรือทำให้คุณอึ้งอาจจะเป็นความลับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือเป็นความลับทางการเงินเป็นความลับทางการงานหรือเป็นความลับของคนรู้จักที่คุณได้รับรู้มาแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดความเครียดเกิดความกังวลนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามปรับหรือว่า balance ความคิดของตัวคุณเองด้วย ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทองค่ะชาวสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากหลากหลายช่องทางธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่จะให้ผลตอบแทนกับคุณมาเป็นอย่างดีนะคะหรือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ติดขัดมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินในระยะนี้ก็จะหาทางออกทางแก้ได้เคลียร์ได้คุณสามารถที่จะพูดเพื่อขอผ่อนผันได้พูดเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยได้พูดเพื่อที่จะเอาประโยชน์เข้ามาสู่ตัวคุณหรือคนในครอบครัวได้ช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพยายามใช้คำพูดคำจาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ก็ไม่เพียงแค่คำพูดอย่างเดียวนะคะการวางเนื้อวางตัวบุคลิกและท่าทางถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียวค่ะในแง่มุมของโชคลาภสมัยมองว่าก็สอดคล้องกันกับด้านการเงินการทองนะคะเมื่อการเงินการทองขยับดีขึ้นโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เด่นขึ้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากบุคคลเพศหญิงซึ่งเป็นบุคคลเพศหญิงที่มีอายุมากกว่าคุณและมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านด้วยนั่นเองค่ะในแง่มุมของสุขภาพชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายจากการฉีดวัคซีนหรือว่ามีเกณฑ์ใช้ร่างกายหนักจนเกินไปทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะคุณก็มีความรู้สึกอยากนอนอยากพักผ่อนนะคะในระยะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้หลายๆคนอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อรับยาประทานหรืออาจจะไปซื้อยาตามร้านขายยานะคะในระยะปักหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของหยูกยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายหรือในช่วงของการฟื้นตัวนะคะก็อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าพยายามตัดความเครียดความกังวลออกไปเราอยู่ในช่วงของการพักผ่อนก็ขอให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะบางทีถ้าเกิดว่าคุณมีความเครียดเข้ามาแทรกมากๆร่างกายที่กำลังฟื้นฟูอยู่ก็อาจจะไม่ได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่นะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ปล่อยวางและทำจิตใจให้ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆแก่ตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณเพื่อให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ